มา ว่า ให้ส่ง
ครับขอสวัสดีพี่น้องครับ
มันก็ส่งอันนี้
ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะครับ มื้อนี้ช่องผู้เฒ่าสิพามายามศูนย์กักกัน ของชุมชนเราผู้สนามชัย เพื่อว่ากักกันหมู่ กลุ่มเสี่ยง ที่ บ่แน่ใจว่าสิติด
ท้ายมาโลดเอามาไว้โลดมาแล้ว
โควิดหรือว่าบ่ติดเนาะครับนี่ก็คือเป็นการกลุ่มเสี่ยงก็มีลูกหลานอยู่ใน ศูนย์กักกันนี่แม่4-5 คนเพราะว่า
โอ้ยเก้า
เก้า4-5ก็เป็นเก้าพอดีครับเก้าคนครับ
อยู่ในบ้านอีกสิ
อยู่ในศูนย์กักกัน นี่คือก่อนที่ มาพื้นที่นี่ต้องมี เขาเอิ้นหยังก่อน
จุดกักกัน
จุด บ่อันจุดเนี่ย
จุดควบคุมโรคจุดอยู่เว้นยามควบ
ครับ ก็มี เจ้าหน้าที่
นี่ไหมนี่ไหม
หรือว่า ครับมีอสม.
เจ้าหน้าที่ควบคุมโรค
มี ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาเบิ่งแย่งดูแลลูกหลาน บ่อยู่ใกล้กันดอกครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันพอเอิ้นกันได้ยิน ครับนี่คือสถานที่ของชุมชน เราผู้ของเฮาครับ ก็มีผู้ใหญ่บ้านสำเนียงที่ข้างของผู้ใหญ่บ้านหมู่10พร้อมผู้ซอยเนาะครับ กับผู้ใหญ่บ้านหมู่3ก็คือนายสุภวัฒน์จูมจันท่า
เปลี่ยนกะกัน
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านสองหมู่
เปลี่ยน
เปลี่ยนกะกัน
เป็น ผู้นำของ ชุมชนเฮาทั้งสอง หมู่ครับเพื่อที่ให้ลูกหลานอยู่ในศูนย์กักกัน บัดนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก น้ำ อยู่น้ำกินหรือว่าน้ำดื่มครับก็พอดีทั้ง
หลายๆส่วน มื้อนี้ได้รับจากธกส.มื้อนี้
ธกส.พอดีเนาะครับธกส.เพิ่น ซอยน้ำ
และซุมื้อก็ได้รับจากส่วนอื่น
ครับสำหรับมื้อนี้ครับเป็น น้ำดื่ม เพื่อที่ให้ลูกหลานที่อยู่ในศูนย์กักกันนี่แหละครับ ครับนี่คือน้ำดื่ม ที่ได้สนับสนุนจาก ธกส.ของเราเอาบ้านนี้ลูกหลานที่อยู่ในศูนย์นี่มาออกมา สิยินบ่ไอ้ต่อไอ้ มาออกมาเอา มา เอาน้ำเข้าไป พากันมาเอาน้ำเข้าไปไว้บ้านนี้มา ครับ เอา เอาครับนี่ก็คือ ลูกหลานที่เป็น กลุ่มเสี่ยงเนาะครับ เพราะว่าลูกหลานหมู่นี้ก็อยู่ในศูนย์นี่แหละครับ ทั้งหมดก็มีอยู่9 คนล่ะครับของชุมชนเฮาเราของผู้สนามชัยครับ เป็นสถานที่กักกัน เบิ่ง สภาพดูแลว่าลูกหลาน ฮอดมือฮอดกำหนดว่า14 15 มื้อที่มีอาการหยังบ่ ที่มีไข้ มีหนาวซ้ำใดบ่ครับนี่ก็คือสถานที่ ศูนย์กักกันของชุมชนเราหัวผู้สนามชัย เอาตั้งอยู่ หมองเดียวกันเนาะครับ เราหัวผู้กับสนามชัยก็เป็น ชุมชนเดียวๆกันจังสั้นแล้วลูกหลาน หมู่ ที่ว่าบ่แน่ใจครับ ก็จัง ทางผู้นำ บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเป็นผู้ปกครอง เพิ่นก็จังให้มาอยู่ ในศูนย์กักกันเพื่อ ที่ได้ฮู้ว่า ถึง14 15 มื้อแล้ว เป็นจังไดลูกหลาน ที่มีการติดเชื้อ โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าโควิดอยู่มีบ่คันบ่มีก็ สิ ได้ ช่วงได้เศร้าได้ดีใจได้สบายใจสำหรับผู้นำก็ดีครับ ผู้ปกครองก็ดีพร้อมด้วย ตัวลูกหลานก็ดีครับ ครับนี่คือ ศูนย์กักกันของเฮาเนาะครับ เพื่อ ให้ ลูกหลานได้มาพากันอยู่ ก็มี ผู้ใหญ่บ้าน มีผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยพร้อมอสมทั้งสองหมู่ล่ะครับ มาดูแล หรือว่ามารักษามาอยู่เวรอยู่ยามตลอด24 ชั่วโมงครับ ในช่วงนี้ก็ได้ หลายมือหลายเว้นเติบพอสมควรแล้วครับ ได้3-4 มื้อ5 มื้อแล้วครับ ที่ลูกหลานได้มาอยู่ในศูนย์ แห่งนี้เนาะครับ ครับมื้อนี้โอกาสดีผมก็เลยได้มา อยู่ใกล้ๆบริเวณ มาถ่ายทำ คลิปเพื่อที่ได้ลงเพราะว่าช่วงนี้ ข่าวดีข่าวดังข่าวเรียนข่าวใหญ่ กันหนีจากโควิดไปบ่ได้จังซั่นแล้วก็บ่ อยากพลาดในการ เบิ่งแย่งดูแล ลงหนังถ่ายคลิปขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ
สัมผัสหยัง
เอา ครับบัดนี้ก็พอดีได้มา จุด พักพิงของลูกหลานผู้ใหญ่บ้านสำเนียงที่ข้างเพิ่นก็อยู่พอดีก็เลยสิได้ถามเพิ่นว่า อันผู้ใหญ่ครับบาดนี้ลูกหลานที่มาอยู่2 3 4มื้อนี่อาการของลูกหลานเป็นจังไดครับเป็นไข้เป็นหนาวบ่ขึ้นเป็นจังได
บ่ยังบ่ทันมีหยังดอก
ครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็
อสม.เพิ่นก็เช็คซูมือ
ครับอสม.
เช็ควัดไข้วัดหยังซูมือก็ยังบ่ทันมีปกติ ที่เด็ก เอากักศูนย์นี่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า วัยรุ่นสองหมู่นี่ มีสองคนน่ะไปสัมผัสผู้ติดเชื้อ บาดนี้ วัยรุ่นกับยามมื้อแลงเขาก็มาเล่นกีฬานำกันเตะตะกร้อเตะบอลนำกัน ก็เลยเดี๋ยวมากักไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้บ่ทันมีผลไข้ผลหยังดอกอสม.เพิ่นก็เช็คซุมื้อละ ไอ้สองไร่นั่นที่ว่าเอาไปตรวจนี่ผลยังบ่ทันออกมา
ครับนี่ ครับนี่ก็คือให้ผู้ใหญ่บ้านสำเนียงที่ข้างให้ความกระจ่างกับพี่น้องเฮาเนาะครับว่าลูกหลานชุมชนเราผู้สนามชัยเป็นจังไดมาจังไดจังไดมาอยู่ สถานที่พักพิงศูนย์กักกันเบิ่งตรวจสอบดูแล ครับบ้านนี้ก็เลยว่าสิมาถามอสมผู้เพิ่น เข้าเวรประจำว่าการที่วัดไข่เด็กน้อยนี่เป็นครับเป็นจังไดยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยามใดแน่นี่เขามีไข่มีหนาวบ่หมู่ที่มาอยู่ในศูนย์กักกันนี่ครับขอ ถามครับ
ว่าปกติดีว่าท่านมีผู้ผิด ปกติไข้หรือหยังกับว่าท่านมีปกติดีทุกคน วัดเช้าวัดแลงลงตารางไว้ตลอด
ครับผม ครับนี่ก็คืออสม ผู้เพิ่น ดูแลลูกหลาน เปลี่ยนเป็นจุดเป็นเปลี่ยนเป็นกะครับกะหนึ่งใช้เวลาจักชั่วโมงครับนี่12ชั่วโมงบ่
แม่น
ครับ12ชั่วโมงจาก6โมงเช้าฮอด6โมงแลงก็คือ จุดหนึ่งครับจุดหนึ่งก็จาก6โมงแลงฮอด6โมงเช้าครับนี่ก็คือเป็นการเบิ่งแย่งดูแล ก็อาศัยพื้นที่สถานที่นี่แหละครับเป็นศูนย์กักกันศูนย์พักพิง ว่าท่านฮอดเอิ้นว่าเป็นโรงพยาบาลสนามเนาะครับเป็นของชุมชน เราผู้สนามชัยของเฮา ครับนี่คือศูนย์กักกันลูกหลานบ้านเฮาเราผู้สนามชัย ก็มีอยู่ เบื้องแล้วทางเจ้าหน้าที่เพราะว่าที่เป็นทางผู้ใหญ่บ้านหรือว่าทาง อนามัย โรงพยาบาลเพิ่นก็เบิ่ง บ้านเฮา ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรพสต.หนองผือผู้อำนวยการเพิ่นก็ ออกมาเบิ่งมาแย่งมาดูแลประจำล่ะครับ มาอย่างน้อยก็คือ ถามข่าวครับหลังจากที่เพิ่นมาแล้ววันนี้ถามข่าว ทุกช่วงบ่าย เช้า เช้าบ่ายแจ้งอิหยังก็ถามข่าวมาทางโทรศัพท์หรือว่าทางไลน์ทางหยังก็ยุคนี้ก็เป็นการที่ว่า ง่ายขึ้นจักหน้อยเนาะครับเพราะว่าทางอสม หรือว่าทางผู้นำผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย เพิ่นก็มีโทรศัพท์มีไลน์มีไลน์กลุ่มมีไลน์โรงพยาบาลฮู้จักคักฮู้จักนำตัวไปบ่ว่าสิเป็นเฉพาะที่อย.ในเขตอำเภอเฮา ครับเพราะว่าทางศูนย์จังหวัด รายงานว่ามีผู้ติดเชื้อแต่ละมื้อแต่ละวัน ในจังหวัดในประเทศตามใด ก็รายงานทางอสมเพิ่นก็ แนวจักครับนี่ก็คือสถานที่ครับ เจ้าหน้าที่ควบคุมโรค บ้านเราผู้หมู่3สนามชัยหมู่10ตำบลกกกุงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับจังใดกับผมผู้เฒ่าสนามชัยก็ขอขอบคุณครับพี่น้องนะครับเด้อที่ติดตาม เขาเบิ้งจังใด ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ช่องผู้เฒ่านำเด้อครับเด้อใน คลิปนี้ก็ ขอ ไว้แค่นี้ครับขอสวัสดีครับ